ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จอมพาเที่ยวดูที่พาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งเป็นที่ดินแนวสวนเกษตร ใกล้เส้นรังสิตนครนายกมากค่ะนะคะ ทุกท่านบอกว่าแล้วจะถ่ายดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องไปแอบหลังต้นไม้นะคะ ค่ะคือจอมจะพาคุณลูกค้าทุกท่านเข้ามาดูเนี่ยค่ะ ต้นกระท้อนหรือว่าสวนกระท้อนแปลงนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแปลงที่คุณลูกค้าเขาซื้อแล้ว แล้วก็คือเข้ามาทำการเกษตรหรือว่าเข้ามาทำการเพาะปลูก เขาลงพวกกระท้อนไว้ค่ะเนี่ยค่ะ กระท้อนที่เขาขายเป็นขีดๆข้างถนนนะแต่ว่าจอมแบบว่าบอกชื่อตรงๆไม่ได้เพราะมันออกสื่อแล้วก็คุณลูกค้าเห็นไปก็จะเข้าใจเลยแล้วว่ามันเป็นกระท้อนจริงหรือเปล่านะคะ ที่ดินตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรที่อยู่ใกล้เส้นรังสิตนครนายกมากค่ะนะคะจากเส้นรังสิตนครนายกมาถึงที่แปลงนี้ก็ประมาณไม่เกินสามกิโลเนาะอยู่ประมาณช่วงสะพานเขียวค่ะหนองเสือนะคะคุณลูกค้าค่ะต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรใกล้เมืองมากๆค่ะตรงนี้นะคะ ตอนนี้ของเรามีทั้งหมดหกแปลงจากที่ตอนเราเริ่มเปิดโครงการมีทั้งหมดแปดแปลงแต่ว่า แปลง เอ หนึ่ง กับแปลง บี หนึ่ง ตรงนี้ค่ะเราขายไปแล้วนะคะคุณลูกค้าขายอย่างแปลง เอ หนึ่ง นี่ก็คือเอ่อกับแปลง บี หนึ่ง นะเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะคุณลูกค้าซื้อสองแปลงเลยฝั่งนี้ เอ หนึ่ง ก็คือซื้อสดเลยค่ะโฉนดพร้อมโอนแต่ว่าฝั่งแปลง บี หนึ่ง คุณลูกค้าก็ผ่อนเอาไว้ก่อนเพราะว่าของเรามันดีงามเหมือนทุกครั้งค่ะคือสดได้ผ่อนได้คุณลูกค้าจะซื้อแปลงเดียวหรือสองแปลงก็ได้ค่ะเอาที่แบบว่าสบายใจเนาะเพราะว่าของเราเงื่อนไขง่ายตอนนี้มีหกแปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าขาขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวานะคะกระทั่งถึงสองร้อยสิบห้าตารางวาราคาเริ่มต้นนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อตารางวากระทั่งถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ค่ะนะคะที่ดินชุดนี้เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรใกล้เมืองพิกัดอยู่ช่วงกมที่ สองจุดแปด สะพานเขียวจากเส้นรังสิตนครนายกมาก็ใกล้ๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้ด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าแปลงค่ะมีต้องเรียกว่ามีน้ำประปาแล้วค่ะมีน้ำประปาแล้วตอนนี้ก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านแล้วค่ะสองแปลงนี้เขาเริ่มเข้ามาทำการเพาะปลูกลงพืชไว้หลายๆอย่างนะคะคุณลูกค้าค่ะจากเส้นทางเข้ามาถึงที่แปลงนี้ก็ ไม่เกินสามร้อยเมตรค่ะต้องเรียกว่าใกล้ๆค่ะเป็น สวนเกษตรใกล้เมืองเป็นบ้านสวนใกล้เมืองค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าซื้อช่วงนี้ยังได้ราคาเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็เงื่อนไขก็ง่ายเจรจากันได้ค่ะเงินดาวเราเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทแต่ว่ายืดหยุ่นเจรจาได้ค่ะขอให้คุณลูกค้าทักทายเจรจาเข้ามาค่ะเพราะว่าเราคุยกันได้ค่ะพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะคะหกแปลงสุดท้ายที่มีอยู่คุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือว่ารีบๆสามารถจับจองได้โดยตรงค่ะณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า เที่ยวดูที่กับพี่จอมพี่จอมที่ดินสดผ่อน